สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมังกร หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร เป็นคลิปการดูดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรัก ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการดูดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ถ้ายังไงขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับราศีมังกร เดือนมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรมีอะไรเกิดขึ้น หลักๆพลังงานอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ กำลังเลือกนะคะ หรือพยายามที่จะนิ่งสงบละ ชีวิต กำลังจะมีการเปลี่ยนไปจากการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ อาจจะมีอะไรที่แบบเราเปรียบเทียบอยู่ เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ บางคนเกี่ยวข้องกับสัญญา เอกสาร หรือว่าเกี่ยวข้องกับในส่วนของราชการนะคะ อ่ะหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ บางคนมีในเรื่องของการจบ การหยุดในบางอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพื่อที่จะอย่างที่แม่หมอบอกตัดสินใจเพื่อที่จะจบ แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้นี้ ช่วงจังหวะนี้อาจจะมีอะไรที่เสียที่พังนะคะ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานอวมงคล แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะต้องควบคุมอารมณ์นะคะ อารมณ์ร้อนการปะทะการทะเลาะอันนี้ต้องระวัง หรืออุบัติเหตุทุกอย่างอันนี้ต้องระวัง คือบางอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นเมื่อมาฟังแล้วขอให้ มีสติให้มากๆในตัว Justice เข้ามา บอกว่าต้องใช้ในตัวของเหตุผลและมีสติให้มากๆนะคะ หรือในบางเรื่องเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะต้องได้ไปดีลกับในส่วนราชการพวกเอกสาร หรือว่าเวลาจัดทำพวกเอกสารอะไร เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังบางอย่าง มันอาจจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ขอให้ดูให้ดีๆ มันอาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิด หรือในช่วงจังหวะนี้การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เรื่องบางอย่างเนี่ย ต้อง ได้เตรียมแผนสำรองไว้นะคะตั้งสติให้ดีๆ แล้ว ช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของอารมณ์ของพวกเราเป็นสิ่งสำคัญนอกจากอากาศร้อนแล้ว ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยเนาะ อย่าอารมณ์ร้อนนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นในเรื่องของการงานเป็นยังไง การงานมีการลุยงานใหม่ๆ เห็นเป้าหมายใหม่ๆ หรือมีไฟในเรื่องของการทำงาน ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ชีวิตหยุดอยู่นิ่ง บางคนมีการใช้ บางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ติดออฟฟิศนะคะ ต้องได้ออกไปหาลูกค้า หรือมีเป้าหมายมีกำลังใจมันมี passion ในเรื่องของการทำงานในสิ่งที่คุณทำ อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ สำหรับคนที่รอในส่วนของงานใหม่มันอาจจะดูเงียบๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้ต้องขยันในการออกไปหางานนะคะ ถ้ามัวแต่เก็บตัวหรือมัวแต่หลบมัวแต่พักมันก็จะช้านะคะ ในตัวของงานที่จะเข้ามาใหม่ เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะมีการไปเซ็นสัญญา หรือได้ดีลกับลูกค้า หรือทำในส่วนของออนไลน์สื่อสารนะคะ รวมถึงการติดต่อในส่วนของสังคมที่เปิดกว้างอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วย หรือในส่วนของออนไลน์ได้ด้วยเนาะ อย่างที่บอก อ่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ในงานบางอย่างที่เราทำเนี่ย เรายังสามารถที่จะทำต่อยอดได้ รวมถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ถ้ามันมีการแก้ไขทัน คุณจะถึงในส่วนของเป้าหมาย คุณจะทำให้มันถึงยอดตามที่ต้องการได้ แต่ว่ามันต้องผ่านการแก้ไขปัญหานะคะ บางปัญหามันเข้ามารวดเร็ว หรือว่าเราจะต้องได้ขยับปรับเปลี่ยนแผน อันเนี้ยก็ต้องเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยเนาะ บางอย่างที่ทำในช่วงจังหวะนี้ความสำเร็จมันอาจจะยังไม่เห็น แต่แน่นอนว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เราทำบางอย่างแล้ว เราไม่เห็นความสำเร็จสักทีช่วงจังหวะนี้อาจจะต้องแก้ไขอีกนิดนึงเนี่ย จะประสบความสำเร็จละนะคะ จะเป็นไปตามที่ต้องการ สถานการณ์บางคนเลิกที่จะตัดจบตัดใจจากบางอย่างอาจจะหมายถึงการ การจบการออกจากที่ทำงานบางงานที่เรารู้สึกอึดอัดหรือว่าไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยถ้ามีคู่ค้าหรืออะไรที่ต้องเซ็นสัญญาเนี่ย อันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะคะ เพราะบางทีมันอาจจะไม่ตรงแบบที่เราคิดก็ได้ เราคิดว่าเขามีเงินถุงเงินถังปรากฏว่าไม่มีนะคะ อาจจะติดขัดหรือมีปัญหาอะไร หรือบางคนในตัวของกิจการบางอย่างเนี่ย อาจจะเลิกที่จะจบเลิกที่จะปิดไป เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่เหมือนเดิมนะคะ จังหวะนี้ให้กลับมาบ้างดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะอ่ะมันอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ดังนั้นน่ะถ้าเราจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับงานธุรกิจในช่วงจังหวะนี้ขอให้คุณใจเย็นๆก่อน ให้ดูในเรื่องของเอกสารหรือเหตุผล หรืออะไรที่แวดล้อมก่อนนะคะเนี่ยพวกกฎหมายเอกสารสัญญาการไปจดไปต่อ การไปเปลี่ยนที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีๆ เพราะมันอาจจะมีบางอย่างที่ ซ่อนเร้นไว้เนี่ยมันโป๊ะมันจะออกมาเนี่ยโป๊ะมันจะแตกนะคะรวมถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นหรืองานบางอย่างมันเข้ามาแบบกระทันหันหรือมีปัญหาในการทะเลาะกันหรือมีอะไรที่มันไม่เหมือนแบบที่คิดอ่ะมันไม่ตรงปกมันไม่ตรงตามนั้นนะคะอ่ะดังนั้นเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีๆหาที่ปรึกษาดีๆด้วยแล้วก็อย่าวางใจอย่ามองโลกในแง่สวยมากจนเกินไปนะจำเป็นต้องตรวจสอบนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับทางไกลเนี่ยอันนี้ต้องตรวจสอบเลย อ่ะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเป็นยังไงการเงินยังมีเข้าแล้วก็มีออกนะคะในตัวของหกเหรียญจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกติดขัดในเรื่องของการเงินหกเหรียญมาบอกแล้วให้ทำบุญบริจาคบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้มันเกิดฟันเฟืองในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น เหมือนว่าบริจาคทำบุญเนี่ยแล้วก็อธิษฐานขอให้ ให้เงินเข้าลูกอย่างเช่นถ้าค้าขายขอให้บุญกุศลนี้ส่งเสริมให้ลูกได้มีเงินมีทองค้าขายดี จะได้มีเงินมาทำบุญหรืออะไรใดๆนะคะเพราะว่าถ้าไพ่หกเหรียญขึ้นนะมัน มันเป็นตัวช่วยที่ดีเหมือนกันนะทุกคนก็คือได้รับการช่วยเหลือไงแต่เราก็ต้องส่งต่อด้วยนะคะ อ่ะการเงินยังมีรับแล้วก็มีจ่ายอยู่นะคะดังนั้นทุกการใช้จ่ายเงินในช่วงจังหวะนี้ตรวจสอบให้ดีๆคิดก่อนที่จะใช้จ่ายออกไป ให้ระวังอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะหรือว่าการไปทำสัญญาอะไรบางอย่างการซื้อของบางอย่างมันไม่ตรงปกนะคะมันไม่เป็นไปตามเงื่อนไขสิ่งที่คิดว่าจะได้สิ่งที่คิดว่าเขาจะ เอาเงินมาให้เราเนี่ยกลายเป็น มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะหรือบางทีในเรื่องของการเงินนะมันหมายถึงว่าเราจะต้อง เราจะต้องได้เอาไปใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่มันเสียที่มันพังแบบที่เราไม่คาดคิดว่าทำไมฉันจะต้องมาเสียเงินเรื่องนี้และตอนนี้ด้วยนะคะอย่างบางคนอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนตกแตกหรือว่าในเรื่องของรถอาจจะเก่าแล้วหรือว่าในส่วนของแฟนของหุ้นส่วน partner มีอะไรที่จะต้อง ให้เราเนี่ยได้ใช้เงินเนี่ยไปจุนเจือหรือไปช่วยเหลือเขานะคะ รวมถึงญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้อาจจะมีเรื่องอะไรที่จะต้องใช้เงินด่วนๆก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ใช้เงินให้มีสติแล้วก็อย่าลืมทำบุญเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อให้ ในเรื่องของการเงินมันเป็นฟันเฟืองที่ต่อยอดไปได้เน้นใช้สตินะเดือนนี้นะคะใช้ชีวิตตามเหตุตามผลนะคะ ให้ระวังอย่ามองโลกในแง่บวกมากจนเกินไปนะคะ ตั้งสติแล้วก็เตรียมแผนหนึ่งแผนสองไว้ด้วยในในทุกความสำเร็จที่คุณอยากได้คุณต้องมีแผนหนึ่งแผนสองไว้รองรับนะคะ ในเรื่องของความรักเริ่มต้นที่คนมีแฟนนะคะ คนมีแฟนเป็นยังไงใน เดือนนี้นะคะ มีนาคมให้ระวังการทะเลาะการไม่เข้าใจกันนะคะ การโกรธกันเรานิ่งเราไม่ยอมพูดต่อกันเนี่ย ต้องใช้สติเยอะๆนะ มันอาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้เราคิดมากนะคะ อืม หรือเขาคิดมากก็ได้ คือมันพร้อมไฟพร้อมบวก คืออากาศมันร้อน ดังนั้นใจก็ร้อนด้วย มีแนวโน้มว่า คือยังไงอะแฟนเราบางคนนะอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะ หรือมีเรื่องอะไรพังๆที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตของเขา ก็จะอยู่ในเกณฑ์ของตัวเขาเนี่ยจะรู้สึกแบบผิดหวัง รู้สึกแบบ โลกนี้มันมันห่อเหี่ยวนะอ่า คุณเป็นแฟนเขา คุณก็ต้อง เยียวยาจิตใจเขานะคะ ช่วยช่วยเขาด้วยเนาะ บางทีเขาอาจจะตกในเรื่องของความเครียดก็ได้ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพหรือชีวิตการทำงานอะไรแบบนี้นะคะอ่ะดังนั้นแม่หมอมองว่าในเรื่องของความรักอะรักและให้อภัยกัน ดูแลกัน ปลอบโยนกัน ใช้คำพูดดีๆอะความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสามารถที่จะเดินหน้าไปได้ คือคนของเราอะ ช่วงจังหวะนี้ไม่ค่อยโอเคนะคะ อาจจะมีความเครียดอะไรที่มันฝังอยู่ในเขาเยอะๆนะคะ อืม หรือปัญหาสุขภาพอะไรก็ได้ อ่ะมาดูในส่วนของการ์ด Oracle ราศีมังกร คนมีแฟนหนึ่งใบนะคะ หรือถ้าแบบเราคิดแบบจะจบความสัมพันธ์เนี่ย Justice เข้ามาเนี่ย ก็บอกว่าคิดดูก่อนนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน บางทีหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เรากับแฟนเนี่ยต้องไปเซ็นสัญญาอะไรร่วมกัน ซื้อรถซื้อบ้านอะไรร่วมกันนะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา อย่างนี้ได้ด้วยนะ อืม ความรักราศีมังกรคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรเดือนมีนาคมนี้นะคะ Wish up on the star ความรักและความสุขยังคงอยู่ขอเพียงคุณมีใจที่ปรารถนาที่อยากให้ความรักนี้มีความสุขแล้วก็ดีขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นดังคำที่คุณขอพรนั่นแหละ ดังนั้นสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะตึงเครียดแต่หลายๆอย่างถ้าเกิดว่าใจเราอะยังไม่หยุดที่จะศรัทธาในเรื่องของความรักและยังไม่หมดศรัทธาในคนคนนี้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์แน่นอนกลับมาคืนดีกันได้ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์หลายๆอย่างปัญหาหลายๆอย่างเนี่ย มันจะดีขึ้นนะคะ มันจะถูกเคลียร์ทางเป็นไปตามคำอธิษฐานหรือความปรารถนาของคุณที่คาดหวังไว้นะ อ่ะทีนี้ในส่วนของ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบางคนเนี่ย มีในในช่วงจังหวะที่หนีหายหลบเลี่ยงกันไม่เจอหน้ากันนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้บล็อกกัน แล้วก็บางคนเนี่ยคนคนนั้นอาจจะมีปัญหาในชีวิตในเรื่องการงานการเงินหรือสุขภาพก็ได้นะคะหรือความเครียดบางอย่างที่มันแอบแฝงอ่ะมันเลยทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์มันไม่หวือหวาแบบที่เคยเป็นนะคะ อ่ามีการห่างไกลกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้มันเป็นลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเปราะบาง บางอย่างเนี่ยเราก็คิดนะว่าเขามีตัวเลือกมีทางเลือกหรือเปล่าเขาเจ้าชู้ไหมเขามีคนอื่นไหม ถ้าใครปกปิดอะไรไว้จะถูกเปิดขึ้นมานะคะรวมถึงในตัวเราด้วยถ้าเราคุยหลายคนหรือคบหลายคนอันนี้ก็คือมันจะถูกเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้เราทะเลาะกันบางคนรับไม่ได้นะคะก็ถึงขั้นแยกย้ายบอกลากันไปในเรื่องในในความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือบางคนเนี่ยคืออยากได้ความชัดเจนนั่นแหละนะคะแล้วก็ถึงเวลาที่รู้สึกว่าต้องคัดออฟแล้วมั้งในเรื่องสถานะนะคะถ้าปล่อยเรื้อรังแบบนี้ ฉันก็คงจะอยู่เป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนวิญญาณที่ไม่มีตัวตนแบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะแม่หมอมองว่ามันอาจจะมีเรื่องที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นเราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ในเรื่องของอารมณ์หรือเวลาพูดคุยกันเนี่ย บางทีมันคาดเดาไม่ได้ว่าจริงๆเราอยากเก็บกอดความสัมพันธ์นี้ไว้แหละแต่พอมันเจอบางเรื่องเรารู้สึกว่ารับไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็มีแนวโน้มในเรื่องของการทะเลาะกันใครปกปิดอะไรไว้จะถูกเปิดออกมามาดูในส่วนของ การ์ด Oracle นะคะความรักราศีมังกรความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร คิวปิด แปลกมาก กามเทพยังคงแผงสอนคุณและเขานะคะความสัมพันธ์น่ะ แม่หมอมองว่าจะปรับความเข้าใจกันได้คือเรายังมีสายใยที่มีต่อกันอยู่เนาะ ในตรงนี้นะคะความสัมพันธ์เรายังมีสายใยต่อกันอยู่ยังตัดไม่ขาดนะคะยังคาราคาซังกันอยู่ในตัวของเดทเนี่ยอาจจะหมายถึง กับคนคนนี้ความสัมพันธ์เราอาจจะเป็นประมาณรักๆเลิกๆแล้วมันก็ยังคงวนกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะยังคงแอบส่องแอบมองกันอยู่ตลอดเวลาอยู่นะ หรือแบบมีเงียบหายไปบ้างแต่ก็กลับมาเจอกัน ดีลกันนะคะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมให้ราศีมังกรความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีนาคมนี้นะ New Love นะคะ Renew Hope นะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกใหม่อ่าถ้าเป็นแบบนี้มัน มันชัดเจนนะแม่หมอก็งงเอ๊ะทำไมได้คิวปิดนะคะ บางคนมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามานะในราศีมังกรความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมันมีแนวโน้มเหมือนเราจะตัดสินใจที่จะเลือกนะคะบางทีหมายถึงการจบกับคนเก่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วมีคนใหม่ที่เข้ามา แผงสอนให้คุณเนี่ยหลงไหลนะคะ Taking a chance ก็ บางอย่างมันก็เป็นเหมือนโอกาสนะคะที่มีเข้ามาก็ไม่รู้แหละว่ามันจะหัวหรือจะก้อยมันจะดีหรือจะไม่ดีนะคะแต่ก็คว้าโอกาสนั้นไว้ซะ โซเชียลมีเดีย เราอาจจะมีการพูดคุยกับใครบ่อยขึ้นในส่วนของ ไลน์ หรือทางโซเชียลมีเดียหรือมีการคอมเมนต์ติดต่ออะไรกับใครหรือพบเจอความรักในโซเชียลมีเดียก็เป็นไปได้ อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแม่หมอเข้าใจแล้วในตัวของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะกับคนคนนั้นนะคะ บางคนมีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนาะหรือ หรือเราอาจจะเพิ่งพบรักแล้วก็เจอกันก็ยังหลงไหลกันอยู่นะคะ ในตัวแอป ตัว Cupid Arrow เนี่ยในตัวของเจ็ดถ้วยนะคะ รักแล้วก็หลงไหลอาจจะเป็นความรักใหม่ๆที่เกิดขึ้น มีโอกาสที่เข้ามา มีการพูดคุยกัน แต่ทีนี้ในตัวของ The Tower บางทีโป๊ะมันแตกเนาะ เออ ให้ระมัดระวัง บางอย่างเนี่ยเข้ามาเร็วนะคะ เราก็จะจากไปเร็วหรือเปล่านี่ต้องระวังหรือใครบางคนที่เจ้าชู้ ใครบางคนที่ไม่น่าปลอดภัยอาจจะมีเข้ามานะ อ่ะ อันนี้ก็ ลองดูก็แล้วกันนะคะ ทุกความสัมพันธ์ต้องใช้สตินะคะ Justice เข้ามานะ บางคนระวังเจอมิจจี้เนาะ <laughs> เจอความสัมพันธ์ที่มันเป็นของปลอมอะลวงหลอกนะคะ มีแต่คำหวานคำโปรยให้ความหวังนะคะ สุดท้ายโปะแตกนะคะ ตรงนี้ความดีงามมันหายไปหรืออะไรเนี่ย ในภพสุภาเนี่ย มันไม่เป็นแบบที่คาดคิด อันเนี้ยต้องใช้สติมากๆ ทีนี้มาในส่วนของคนโสด คนโสดเป็นยังไงความรักนะคะ เรา อาจจะเพิ่งจบจากคนเก่ามานะคะ หรือมีพลังงานคนเก่าคนคุย คนที่เคยอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนกับเราเนี่ย ฝังอยู่ในใจ มีความโกรธ ความรู้สึกคิดถึงก็ได้ หรือพลังงานของการครอบงำ เขาก็อาจจะยังเกี่ยวข้องในพลังงานของคุณ อาจจะมีตัวเขาอยู่นะคะ หรือว่าเราอาจจะยังได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยอะไรแบบนี้อยู่ ช่วงจังหวะนี้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเนี่ย เหมือนเรากำลังเปรียบเทียบอยู่ ดูตามเหตุตามผลนะ ซึ่งเรามีตัวเลือกทางเลือกมากมายนะคะ รวมไปถึงบางคนอาจจะมีการรักการหลงคนใหม่ๆก็ได้ หรือเจอคำหวานๆ เจอคนที่เป็นคนที่ถูกสเปคนะคะ เป็นดังฝัน อะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ให้ระวังฝันสลายดอกฝ้ายบานในตัวของ The Tower มันอาจจะมีบางเรื่องที่ซ่อนไว้ ถูกเปิดออกมานะคะ ความลับอาจจะแตกในช่วงจังหวะนี้ หรือมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นไว้อยู่ ถ้าเกิดว่าความลับมันไม่ถูกเปิดในช่วงเดือนนี้ ยังไงคุณก็ต้องตรวจสอบ คุณต้องไปส่องเขาให้ดีๆนะคะ ว่า background เบื้องหลังเขาเป็นยังไง ในตัวของเรือนปุตตะความรักใหม่สี่ดาบมันยังเป็นอะไรที่เราอยากพักอยู่นะคะ เอ่อ เรายังไม่พร้อมที่จะมีความรักก็เป็นไปได้ หรือบางทีอ่ะคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ชีวิตเขาอาจจะพังๆอะไรมา เขาก็ยังไม่ได้พร้อมหรือยังไม่ได้อยากจะ active ในเรื่องของการอยากจะมีความรักก็ได้นะคะ บางคนเราอาจจะรู้สึกถูกใจ เราอาจจะรู้สึกว่ารอเขาก็ได้ เดี๋ยวรอให้เขา หายดีก่อน เราค่อยสานสัมพันธ์กัน อืม ซึ่ง ถ้าเราไปเป็นตัวคั่นเวลาในช่วงจังหวะที่เขาอ่อนแอ คุยกันตลอดแล้วเราก็ผูกพันเอง เราก็จะเจ็บเองนะ แต่ในขณะที่คือคนที่ใช่คนที่ชอบอ่ะ มันไม่ต้องใช้เวลาพิสูจน์นานนานขนาดนั้นนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของผู้ชาย ผู้ชายส่วนมากจะตกหลุมรักคนเลยทันทีจากรูปลักษณ์ภายนอกหรือการพูดคุยในครั้งแรกๆเลยหรือการที่เห็นนะคะ แต่ผู้หญิงน่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายน่ะ คุณสามารถใช้ในเรื่องของความผูกพันซึมลึกการ take care เอาใจใส่คำพูดหรืออะไรแบบนี้เพื่อที่จะได้ใจเธอน่ะ อันนี้มันสามารถที่จะทำได้ไง ดังนั้นบางที เปอร์เซ็นต์มันเนี่ยถ้าเกิดเราไปเป็นตัวคั่นเวลาในช่วงจังหวะที่เขายังไม่ฟื้นยังไม่พร้อมที่จะ เดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะถ้าเราเป็นถ้าเราไปจีบผู้หญิงที่เขาอยู่ในลักษณะอย่างเงี้ย คุณก็มีสิทธินะที่จะเขาเรียกว่าน้ำซึมบ่อทรายเนาะมันค่อยๆ กินใจเธอได้นะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณไปช่วงจังหวะดามใจเขาเนี่ย คุณจะไปไปเป็นแค่ตัวคั่นเวลารอให้เขาแข็งแรงแล้วเขาก็จะไปมีคนอื่นนะคะ <laughs> ดังนั้นเราก็มองตามหลักความเป็นจริงเนาะ มาดูต่อนะคะราศีมังกร คนโสดจะเป็นเช่นไรความรักมีนาคมนี้นะคะคนโสด Secret เห็นไหมมันมีความลับที่ซ่อนอยู่นะคะ ความลับจะถูกเปิดขึ้นมา เนี่ยมันมีความลับที่ซ่อนอยู่ อ่าดังนั้นคนโสด ใครบางคนก็อาจจะปกปิดแอบซ่อนในเรื่องของความลับไว้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เห็นมันอาจจะยังไม่ใช่นะคะอย่าเพิ่งเทใจใช้เหตุและผลนะคะค่อยๆคิดค่อยๆดูนะคะ การเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ บางคนทำตัวเป็นเทพบุตรนะคะหรือหน้าตาเขาดีมากคำพูดเขาดีนะคะแต่การกระทำ ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะไม่ไม่มีดีสักอย่างบางอย่างเนี่ยเป็นการวางแผนเข้ามาในชีวิตนะ พอได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วเขาอาจจะเทอาจจะทิ้งคุณก็ได้หรือบางคนเป็นลักษณะเก็บแต้มอันนี้ให้ระวังนะคะ อาจจะไปเจอคนเจ้าชู้ เก็บแต้มพอได้แต้มจากคุณเสร็จเทเลยนะคะการละครจบนะคะชิ่งไปหาคนอื่นนะคะอ่าอันนี้ต้องระวัง มาดูการ์ด Oracle เพิ่มเติมให้กับมังกรคนโสดนะคะความรักเป็นยังไง เพื่อนปรึกษาเพื่อนบ้างนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้อง balance ตัวคุณเองทั้งชีวิต ชีวิตคุณแล้วก็ชีวิตรักหรือว่าการอยู่กับตัวเองนะคะการถามตัวเองความต้องการตัวเองจากภายในเนี่ยการตื่นรู้ด้วยตัวเอง love มีความรักเกิดขึ้นนะคะอ่ะ ดังนั้นความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องปรึกษาเพื่อนด้วยเนาะหรือแบบให้หลายๆอย่างมันอยู่ในโหมดที่ balance ก่อนไหมนะคะอย่าเพิ่งไป ทุ่มเทอะไรมากนะคะ meeting someone new เฮ้ยมีแนวโน้มนะ คนโสดอะมีแนวโน้มที่ตัวคุณอะ มีความรักเกิดขึ้นนะคะมีการออกเดทด้วยแต่ทีนี้ในทุกความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาและสติให้มากๆนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะมีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของคำแนะนำในตัวของ Oracle ให้กับมังกร เดือนมีนาคมนี้นะคะหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ Gentleness ขอให้คุณอ่อนโยนนะคะกับตัวเองแล้วก็กับผู้อื่น ขอให้มีความสุภาพ ขอให้ใจเย็นๆนะคะ อ่า บางอย่างเนี่ยความอ่อนโยน ความใจเย็น การเห็นอกเห็นใจ มันจะทำให้เกิดความรักเกิดขึ้น หรือความเมตตาที่เกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของความรักอย่างเดียว มันอาจจะหมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงาน ความสำเร็จที่มันจะตามมานะคะ เพราะอะไร อันนี้บอกให้สุภาพแล้วก็อ่อนโยนนะคะ The Tower อารมณ์ที่รุนแรงนะคะ การประหัตประหาร หรือบางทีเราไปเจอผู้ใหญ่ที่เขาอารมณ์เสีย หัวหน้างานที่อารมณ์เสียเสียงดังนะคะ หรือแบบใช้แต่อารมณ์นะคะ แต่ เขาใช้อารมณ์มายังไง คุณก็ไม่จำเป็นต้องโต้กลับแบบนั้น คุณเป็นยังไง ขอให้คุณรักษาสิ่งดีงามของคุณไว้ เขาร้อนมาเราไม่จำเป็นต้องร้อนกลับนะคะ ขอให้เรา เห็นอกเห็นใจเขาแหละ แล้วก็สุภาพอ่อนโยนกับเขา ต่อให้เราโดนตะตะคอกตวาดนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องตะคอกตวาดกลับ เพราะไม่งั้นเราก็จะเป็นคนแบบเขานะคะ จงเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนแบบที่คุณเป็น จงรักษามาตรฐานเหล่านั้นไว้ แม่หมอมองว่าหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเป็นแค่จุดเดือดในบางช่วงการคุมสติอะไรที่ไม่อยู่นะคะ อืม แต่ทีเนี้ย ถ้าเราสามารถคุมตัวเองได้อยู่อย่าง จัสติกอะนิ่งๆ แล้วก็ดูตามเหตุตามผลนะ อาจจะคิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเขา เขาก็เลยแสดงออกมาแบบนี้นะคะ อารมณ์โกรธนะ มันเป็นแค่เพียง ชั่วคราว มันไม่ใช่เป็นตัวตนของเขา มันเป็นแค่อารมณ์การคุมสติที่ไม่อยู่นะคะ ซึ่งวันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่เราก็ต้องดูเนื้อแท้เขาว่าจริงๆเขาเป็นคนยังไง บางคนน่ะ เหมือนดีมาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พอเจอเหตุการณ์อะไรที่มันฉุกละหุกกระทันหันเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เขาอาจจะคุมตัวเองไม่อยู่ แต่ในหลายๆเรื่องน่ะมันดีหมดนะคะ ดังนั้นมันก็เป็นแค่เพียงอารมณ์ แล้วก็การคุมสติที่ไม่อยู่เท่านั้นเอง ก็จงให้อภัยกันและกันนะคะ แม่หมอมองว่าหลายๆอย่างในช่วงจังหวะนี้มันต้องอาศัย ความสุภาพของคุณนี่แหละ ความใจเย็น การมีสติแล้วหลายๆเรื่องจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ราศีมังกรและลัคนามังกรมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ